หน้าตาสดชื่นงวดที่ผ่านมาแม่หน่อยได้สามตัวพุ่นเด้อ
ได้สามตัวแต่ไม่ได้ซื้อนะแม่เนาะ
สามหาสอง
จ้ะ
ว่าจะได้ก็เล่าสู่ฟังแหน่อันเอ้ยเขียวอ่ะติเอามาให้
ไอ้เขียว ไอ้เขียวฝันว่าแม่บอก
จ้ะ
อันบอกว่า อั่น 352ว่าเลขลาว
ค่ะ ค่ะ
เลขลาวก็มาออก อั่น 2552ก็สองเที่ยเนาะแม่ก็เลยคิดว่าออกลาวไปแล้ว
อืม
ครับ
แม่นบ่แม่ก็เลยบ่คิดอยากซื้อไทยนั่น
ค่ะ
มันมาออกนำกันบ่แม่
แม่น โอ้ยก็บ่คิดว่าเนาะ
ก็คือเอ้ยเอ้ยเขียวเจ้เขียวเนาะ
ว่าซั้นก็สิได้เงินใช้อยู่ จ้ะ
เขียวพารวยเด้พี่น้อง ว่าจะได้ก็แม่เขียวพารวย
ฝันว่าแม่ ฝันว่าแม่บอก
ค่ะ
ข้อยเห็นฮอดเจ้าเด้ป้าเห็นฮอดสีเสื้อเจ้าเว้ยล่ะเจ้าบอก เพิ่นก็เว้าบอกแล้วเพิ่นก็เขียนใส่สมุดให้ไอ้เล่นน่ะ
ค่ะ
352ก็มาออกลาวสองเที่ยเนาะแต่แม่ก็บ่คิดว่าสิมาออกไทยแม่นบ่
แม่ ค่ะ
ก็มาว่าอั่นฮ้องว่าบอกไทยก็บ่ว่าแหล้ว
งวดที่แล้วก็คือไอ้เขียวบอก
ก็สิซื้ออั่นเบิ่งอยู่ลองเบิ่งอยู่
ว่าเราฝันเห็นแม่น้อยนะคะแม่น้อยเป็นคนบอกเลขสามหาสองแล้วงวดนี้เพิ่นฝันไปแม่
อืม บ่บ่ทันได้ยินว่าจั่งใด
พี่น้องแม่อันถามให้ในอยเด้อ
จ้าบ่ทันเห็นหลานมาเดะล่ะไอ้เขียวน่ะ
นั่นแล้ว จักสิเห็นเล่าตอนใดเด้อพี่น้องบ่รู้คือกันนะคะ
เพิ่นก็ขี่รถมาบอกเลยบ่แม่
จั่งว่า
แต่ว่า
งวด
ฮะ
ถ้าเห็นก็อย่าลืม
ที่ผ่านมาเพิ่นขี่
เพิ่นก็มา
นะคะ
รถผ่านมาเลยบ่ครับ
เรือนล่ะเพิ่นก็มาเรือนหาไอ้เล่นล่ะอา
บ่ครับ อืมเพิ่นบอกว่าจั่งใดก่อแม่
ค่ะ
เพิ่นบอกว่า อั่น352
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ว่าแม่บอกว่าลาว
เพิ่นฝันเกี่ยว
ก็ เพิ่นฝันเกี่ยว
อืมครับ
ก็ลาวก็มาออกกัน2552เด้สองเที่ยเนาะ
ครับ
ก็บ่คิดว่าสิมาออกไทยแม่นบ่
มาฮอดเลขไทยใหญ่
ค่ะ
แม่นอยู่ ไอ้เล่เพิ่นก็เห็น อั่นไอ้เขียนเขียนไอ้เล่เขียนไว้ อั่น
จ้ะแม่
ไอ้เขียวเขียนไว้ใส่สมุดเพิ่นเพิ่นก็สิไปเห็นจั่งใดแหล้วเพิ่นก็เลย
มาดามได้จิ้มเลยบ่ครับ
โอ้เขียวผ้ารวยนี่เขียนใส่สมุดมาดามไว้
แม่น
สามโตวโตวใดแม่เพิ่นเขียนไว้
แม่น 352
โอ้มาดามเรียกก็เลยถือสามตัวนี้แม่นบ่
แม่น
ป๊าดแต่แม่นั้นเว้าให้ฟังอยู่แต่แม่บ่บ่ได้เอาแม่นบ่
แม่ก็คิดเห็นอยู่เดะ แม่ก็คิดเห็นอยู่ตัวนี้แต่ว่าอั่นเพราะว่ามันออกลาวแล้ว
อืม
คิดว่าออกลาวสองเที่ย
อืม
แม่ก็เลยบ่บ่ได้ตามเนาะ
ค่ะ
ก็ว่าออกลาวแหม
แต่ว่าคันไอ้เขียวผ่านมาแม่อย่าลืมถามเพิ่นเด้อ
อืม ถามอยู่มื้อนี้บ่ทันเห็นอยู่ไปไส
ค่ะ ปกติเห็นบ่
ฝนตกมั่งครับมื้อนี้
บ่ฝนตกบ่เห็นมา
อ๋ออ่าให้ FC พิมพ์รอเนาะแม่เนาะ
เพิ่นหลบฝนมั่งมื้อนี้
จ้ะ จั่งว่า
อาจารย์เขียวบอกแม่อีกแน่เด้อถ้าเขาฝัน
จั่งว่า
ขอบคุณนะคะที่แชร์ให้นะคะ FC
ฝันว่าแมวร้องบอกเนาะ
ครับ
โอ๊ย
อ่ะเดี๋ยวจะไปตามต่อรัฐบาลไทยครับคุณแม่น้อยนะครับ
เอาเอารัฐบาลไทยกับแม่ซะบัด
ครับ
อือ
แม่ก็เขียนไว้หรือบอกครับแม่
รัฐบาลไทยนะคะ
นี่เด้แม่เขียนไว้แต่ออกพู้น
ครับ
โดนบ่หั้นน่ะ
โอ้
เขียนแล้ว โอ้ออกแล้วก็เขียนไว้แม่น
เขียนตองงวดเลยบอกครับอืมคำนวณให้ตองงวดหรือบ่แม่
เขียนไว้ตั่ว
ครับ
เขียนอยากเบิ่งเนาะ แม่ก็เขียนแม่ก็อยากเบิ่ง
ครับ
เออ
อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะว่ารัฐบาลไทยของแม่นะคะ
อยากเบิ่งพร้อมเดะ
งวดนี้จะให้ตัวไหนงวดที่ผ่านมา เลขวิ่งของแม่นี่จะไม่เคยพลาดเนาะงวดที่ผ่านมาแม่ให้หนึ่งกับศูนย์มันปะ
แม่นอยู่ หนึ่งกับศูนย์ก็วงกลมไว้
ค่ะ เขาทั้งสองตัวเนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่
นะคะบัดนี้งวดนี้เด่นตัวใดเนาะเลขวิ่งนี่
ตัวใดน้อบัดนี้ทำ
ตัวใดแม่เอาแม่อ่านให้
อ่ะแม่
FC ฟังหน่อยค่ะ
บอก FC ก่อนนะแม่
เอาเด้อเออ งวดนี้รัฐบาลไทยหกสามสามหนึ่งเจ็ดสี่แปดห้าห้าห้าสองสามหกหก
ค่ะ
เจ็ดหกเด่นหกกับสามสามตัวสี่หกสาม
อืม ค่ะ
ห้าเจ็ดสี่สองห้าแปด
ค่ะ
สามชุดบ่แม่
จ้ะ
อืมให้สามชุดกันพลาดนะแม่เนาะ
ให้สองห้าแปดเด้อ จ้ะ
อืม
อ่ะขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับแนวทางขนมไทยหรือว่ารัฐบาลไทยของคุณแม่น้อยนะครับเอาผู้ใดมักตัวใดกับคอมเมนต์มาด้วยครับเด้อสำหรับ
สองห้าแปด
FC ที่มาดูทางไลฟ์สดนะครับ มาตามตัวเลขของคุณแม่น้อยนะครับฝนตกแดดออกก็ได้มาเด้อเพราะว่าตามนัดนะครับ
บ้านบ่มาฝนตก
แม่น้อยคิดว่าว่ามาเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับ
ฝาก FC เด้อพี่ดองผู้ใดที่เขามานะคะ
จ้ะ
กะให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ
จ้ะ
รัฐบาลไทยให้เมื่อไหร่คะให้วันนี้จ้า นี่กำลังเขียนตัวเลขอยู่เด้อกำลังเขียนตัวเลขอยู่รอแป๊บหนึ่งนะคะไม่น้อยเพิ่นให้แล้วนะคะ
ให้
เดี๋ยวรอสักครู่
ให้วันนี้รอบวันที่สิบหกมิถุนายนค่ะ
สำหรับ FC ที่ทางไลฟ์สดนะครับยาวต้นตำรับของแม่น้อยให้เบิ่งด้วยครับเด้อเนี่ยแม่น้อยเพิ่นเขียนให้โตนี้ด้วยครับเด้อสำหรับแนวทางขนมไทยหรือว่ารัฐบาลไทยนะครับ 16
ให้แม่แล้วสั้นไว้ให้นะ
มิถุนายน 2568อ่ะแม่สั้นให้เป็นเบิ่งแน่ครับเพราะว่าไม่มี
แม่ซันให้ดูหน่อยนะแม่
ให้เพิ่นเบิ่งเอา
เอาเอาลงใส่นี่เออนั่นแหละมันจังบ่เมื่อยจ้ะ
อ่ะ นี่เป็นต้นตำรับด้วยครับเด้อของคุณแม่น้อยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะลอกให้อีกที่หนึงนะครับ
อ้าว แม่ซันให้ดูแล้วนะคะ
จ้ะ
ดูเลยนะจ๊ะที่รักทุกคน
หามักตัวใดก็ให้ FC เพิ่นเรียกเอา
ฮ่าฮ่าฮ่าเนาะแม่
จ้ะ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องนะคะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
จ้ะ
อากล้อง
สวัสดีคุณเพนด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอโชคดีนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ
อาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ
คุณเพนรัฐบาลไทยของคุณแม่น้อยนะครับสกๆมันหมานๆเด้อครับเด้อ
อันนี้รัฐบาลให้นะคะ FC อ่ะให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเขียนตัวเลขให้ชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าแม่เขียนตัวหนังสือค่อนข้างจะเล็กนะคะ ยังไม่ชัดเจนเนาะรอดูเอกสารเพิ่นมาน้ำอยู่มันนี่เพิ่นสิทายอยู่ถ่ายเอกสาร
ปากกากับไก่จะเบิดเด้อครับ
อหย่าง
มาแม่
แม่เขายังดูแข็งแรงอยู่นะคะวสันคุณสมศรีบอกว่า
จ้า
แข็งแรงอยู่วสัน
จ้า แม่แข็งแรงอยู่
แข็ง แข็งแรงว่าแม่
แม่ไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้าได้สองตาบ่ได้มาเขียนนั่นลาวให้มื้อนี้
อ่านกระดูประแซง
แม่บอกรอบรอบทีครับ คือหยัง
อือฮึ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเพิ่นบอกหมายความว่าเพิ่นให้บอกเลขว่าตัวใดแน่
อ๋อ
แม่
F F F C เพิ่นถามเมื่อกี้เพราะ
แม่
เออ
ให้
ว่าเพิ่น
อ๋อ
FC บ่
แม่บอก
แม่เว้าไว้เพิ่นเลยฟังบ่ทันนะคะ
จ้า เออ รัฐบาลไทยบ่เพิ่นอยากให้บอก
ค่ะ แม่เอามาตรงกลางหน่อยได้ไหม
จ้ะ
รอแป๊บนึงค่ะ
อ่านเอาซะก่อนจ้ะเดี๋ยวจังถาแคบอันใหญ่แม่อ่านโลดบ่เป็นหยัง
อ่านเนาะ
อ่านเอา
หกสาม
บุญธรรมกำลังเขียนเนาะ
สามหนึ่ง
ค่ะ
เจ็ดสี่แปดห้าห้าห้าสองสามหกหกเจ็ดหกเด่นหกกับสามสามตัวสี่หกสามห้าเจ็ดสี่สองห้าแปดให้สามตัวให้เป่านำเด้องวดนี้
ให้เป่าน้ำเด้อบ่แม่
จ้า จ้า
เป็นขนมไทยของแม่น้อยนะครับหรือว่ารัฐบาลไทยของคุณแม่น้อยนะครับอ่ะ
จ้า อยากให้เขาเป่านั่นล่ะ
ผู้ใด
เป่าจั่งบ่ได้อันนี้เนาะจั่งบ่ได้กลับยาก
ครับ ผู้ใดเจอบ่ท่านนะครับ เดี๋ยวค่อยแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับเด้อ
เป่านี้เน้นตัวใดแม่
เดี๋ยวกำลังจดให้นะครับ จะมีชุด
อ่า
เป่านี้มักตัวใด
เน้นนะครับ
เป่าบ่
จ้ะ
มักอันห้าห้า
บอก
จ้ะ
โอ้ยตรงกับเลขหนูเลย
บ่
ตรงกับใจหนูเลย
คัน เออ ก็สิอัน อันมักห้าห้าเนาะแม่ฝันเดะ
พอ จ้าเดี๋ยวเด้อ
ฝันว่า
แม่ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าเขาว่าสิ อั่น พาเอาเลข
จ้า
ค่ะ
แม่ก็เลยไป อั่น เหลี่ยมเหลี่ยมแนมไปหม้องเอาเลขหั้นแหม
ค่ะ
ค่ะ
เหลี่ยมเหลี่ยมบัดทีนี้แม่ก็คิดว่าสิเอาเลขแม่ก็เลยแกว่งแขนเนาะ
อ๋อ
แกว่งแขนสองเบี้ยงเฮ็ดจั่งซี้แหม
ค่ะ
โยนไปโยนมาเหลี่ยมเหลี่ยม
อืม
โยนไปโยนมา ฟังจักเขาว่าเขาสิเอาตัวใดผู้อั่นนั่นนั่งอยู่นั่นผู้ชายน่ะ
จ้ะ
เหลี่ยมเหลี่ยมหม้องสิเอาเลขเขาว่าสิ อั่น หม้องเอาเลขว่าซั้นแม่ก็เลยว่าสิโยนแขนเอาเบิ่งกันนะความกำลังมึนในโตว่าได้โยนไปโยนมา
อ๋อ
แต่ว่าแม่ก็เลยคิดว่าหือห้าห้าบ่
บอกค่ะ อ๋อก็เลยว่าน่าสิเป็น55เนาะ
เจ้าว่า แม่นยกยกแขนสองเบี้ยงจั่งซี้แหม
จ้า
โยนสองเบี้ยงนี่แหม
อืมแม่นอยู่แม่ว่าที่มาของ 55 นี่เนาะ
นี่ เออโยนโยนสองเบี้ยงนี่แหม ตีว่าจั่งใดตีให้แม่นำแหน่เด้อ
โยนสองเบื้องไปว่าหยังล่ะพี่น้อง
แกว่งไปแกว่งมาเลา
แกว่งไปแกว่งมา
อืม
เลาก็ว่า 55แล้วมือสองข้าง
อือ
จ้ะ
สองห้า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 สองบ่รึหยังสิมาออกแต่ตัวเก่าได้ก็บ่
แกว่งไปแกว่งมา
<laughs> เนาะ
จ้า
แกว่งมือแกว่งสองเบี้ยงจั่งซี้แหม ได้รู้เมียก่อนแหมบ่ทันได้ว่าเลขว่าหยังซ้ำ
อืม
ค่ะ
ในในความฝันก็เลยตีเป็น55นำเนาะ
แม่นอยู่
ก็เลยว่ามักตัวนี้นำ
เออ
ขอให้เป่าแหน่
เนาะ
เพราะว่าสิได้บ่ต้องซื้อกลับไปกลับมายากเนาะค่ะ
โอ้ แม่นอยู่
จ้ะ
แม่ก็เลยคิดว่า มันโยนสองเบี้ยงเนาะ
จ้ะ
เตาโกแม่ เตาโก เตาโกเขาว่านะ
เนี่ยก็บ่เคยฝันว่าแกว่งแขนจักเที่ยดอกหวา
ก็คืออยู่เดะแม่
ดึงดึงละดึงเล่า
คันว่าแกง
นี่
มาให้นะ
นี่นี่
จั่งซี้มันก็เราก็
ตั้งแต่
ตีเป็นนิ้วเราจั่งซี้เนาะ
เห็นอั่นบักนั้นมันก็ว่ามันก็สิเอาเลขเนาะแม่ก็ว่า มันว่าให้โยนแขนว่าซั้น
อืม
ให้โยนแขน
อ๋อ ตัวที่มักคือตัว
จ้ะ
มักมัก
ใดแม่
ห้าห้า
รัฐบาลไทยนี่เนาะค่ะเนาะ
ห้า
จ้ะ
เน้น 55
ห้า
ห้าห้า
บ่จ๊ะ
แม่น
อืม
อ๋อแม่มัก
เป็นความฝันของแม่
มักตัวนี้ล่ะ
ครับ
อ๋อ
งวดนี้มันบ่
ได้โยนแขนบ่แม่
เออ เพิ่นว่าได้โยนแขน
อืม
ดอกจันใส่แน่หาหาเล่านั่น
อือ
ดอกจันให้แน่เพราะว่าเราสิเน้นตัวนี้ปกติ
อ่ะเอาเครื่องไม้ถูกให้โหลด
โอ้ถูกเลยติ
ว่าต้องเอาดอกจันถูก เอาเครื่องไม้ถูกให้เลยห้าห้าสำหรับตัวเน้นนะครับ วงกลมให้พ่อนะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องไม้ถูกพอนะครับเอาแม่นะครับเอาช่วย FC แม่ตรวจสอบทุกคนด้วยว่าผมเขียนถูกหรือเขียนผิดนะครับ ถูกบ่แม่
ถูกอยู่
ถูกอยังเนาะครับเนาะ
อยู่ จ้ะ
อ่ะไปแคปหน้าจอไปนะครับ โอ้เมื่อกี้ก็ค่าเขียนเลขอยู่ด้วยครับแต่สวัสดีคุณเพนนะครับ ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับสวัสดีคุณสมศรีนะครับโชคโชคมันมาเด้อครับ
ค่ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ FC
เด้อ รัฐบาลไทยของคุณแม่น้อย หรือว่าขนมไทยนะครับ 16 มิถุนายน 2568 นะครับให้แคปหน้าจอไว้นะครับ ผู้ใดยังไม่มีโชคในงวดที่ผ่านมานะครับ ในงวดวันที่ 16 ขอขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ ไปหยิบจับลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ไปเด้อครับ เด้อเพื่อโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับโชคโชควันหมานเด้อครับ เด้อ
หนูได้ลอตเตอรี่แล้วเดะแม่
บ่
55น่ะสองใบ
หืม นะผู้โชคดีก็อยู่ไกลๆตัวนี้
โอ้
ไม่ได้อยู่ไกลตัวนี้ผู้โชคดี
บ่ แน่มันคือถูกกันแท้น้อ
หนูมักนำอยู่ค่ะ
ครับ
อ่าแคปหน้าจอนะคะ FC ให้สุกๆมันหมานสุกูสุกคนนะคะ อ่าขอบคุณแม่น้อยค่ะอ่าเฮงๆรวยๆเด้อพี่น้อง
ครับ หลังจากติดตามของคุณแม่น้อยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อ
ย้ำนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวจะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม